ครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวเกษตรกรนะครับพี่น้องชาวเกษตรกรครับวันนี้ผม สวนสะสมนะครับพามาดูทุเรียนพันธุ์หมอนทองนะครับหลังจากที่ดูพันธุ์พวงมณีพันธุ์มูซันคิงมาแล้ววันนี้เป็น พันธุ์หมอนทองนะครับความอลังการของหมอนทองนะครับการแตกยอดนะครับ นี่ครับการปั้นยอดของเขานะครับ หมอนทองจะออกยอดได้อลังการมากนะครับถ้าต้นไหนเขาเจริญสมบูรณ์ดีนะครับก็จะการแตกยอดแต่ละครั้งนี่ก็จะสวยงามนะครับแตกยอดจนแบบ จนบางครั้งนี่ยอดนี่โน้มเลยนะครับได้เอาไม้ได้ช่วยเลยนะครับเพราะว่าเขาแทงยอดแต่ละครั้งก็จะเป็น อยอดกิ่งกระโดงนี่ก็จะเป็นเกือบฟุตเลยนะครับต้นนี้ก็หนึ่งปีหนึ่งเดือนเช่นกันนะครับ เป็นการแทงยอดหลังจากพายุนะครับอยู่ประมาณสักสามเดือนที่ไม่ได้เดินยอดนะครับ สามสี่ เดือนที่ไม่ได้เดินยอดช่วงหน้าฝนมานะครับก็อั้นอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ลุ่มน้ำนะครับร่องคลอง น้ำแฉะมากๆเขาก็จะไม่เดินยอดนะครับพอได้แดดได้อากาศดีนะครับอากาศแดดมา ตอนนี้ก็ยังไม่หนาวเท่าไหร่นะครับก็เดินยอดได้สวยงามเลยครับนะครับปั้นยอดขึ้นมาอย่างนี้แล้วนี่หมอนทองนี่สวยงามมากนะครับไปไกลนะครับอย่างนี้ ก็จะยาวเกือบฟุตเลยแหละครับถ้าออกมาอย่างนี้นะครับยอดตัวตั้งนะครับยอดข้างก็จะออกแทบทุกต้นแทบทุกกิ่งนะครับนี่ครับ ยอดด้านข้างก็จะออกแทบทุกกิ่งเหลืองแดงเหลืองอลามเลยครับ นี่ครับหมอนทองครับ คือต้นไหนงามก็งามจริงๆนะครับหมอนทองนี่ถ้าต้นไหนไม่งามไม่ไปนี่ก็คือไม่ไปเลยนะครับแทบจะไม่เดินเลยต้นนั้นก็ต้องได้เปลี่ยนนะครับเพื่อนๆครับ ต้นนี้งามนะครับก็มีอยู่หลายต้นนะครับที่งามของผมก็ทั้งหมดก็ยี่สิบต้นนะครับที่งามๆอย่างนี้นะครับต้นนี้ก็ถือว่าปานกลางนะครับไม่งามมากนะครับ ตอนนี้ต้นที่งามมากเขาก็แตกยอดชุดกันที่สี่ไปแล้วนะครับที่สี่ที่ห้ากำลังจะออกอันนี้ยุด ยอดยอดชุดนี้เป็นยุดที่สี่ชุดที่สี่นะครับออกชุดที่สี่ แต่ต้นที่งามจริงๆเนี่ยก็กำลังจะออกชุดที่ห้านะครับ ตัวเองก็ได้จดบันทึกนะครับวันเดินยอดวันอะไรพวกนี้ แต่การเดินยอดอย่างนี้ก็อย่าลืมฉีดยานะครับอย่าลืมฉีดยาเป็นของผมก็จะตัวเดียวเลยนะครับอาบาเมกตินนะครับ ไม่มีผสมอะไรนะครับไม่ได้ไม่ได้ฉีดกับ อาหารหรืออะไรทั้งนั้นนะครับเพราะว่าผมเคยฉีดกับอาหารแล้วเนี่ยใบไหม้นะครับเนี่ยใบดาบเล็กๆอย่างนี้นะครับฉีดเข้าไปนี่ใบไหม้เลยนะผมตั้งแต่นั้นมาผมก็ไม่ฉีดอาหารเลยนะครับก็จะให้แต่ยาอาบาเมกตินนะครับ ช่วงแตกเล็กๆมาอย่างนี้ก็เป็นอาบาเมกตินหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปก็จะเป็น ช่วงจะคลี่ใบดาบนะครับใบดาบจะคลี่ก็จะเป็น คิงพัดนะครับจะสลับกันนะครับระหว่างอาบาเมกตินกับคิงพัดอาจจะฉีดคิงพัดก่อนก็ได้นะครับอย่างนี้ฉีดคิงพัดก่อนนะก็ได้แล้วก็ พอประมาณสักอาทิตย์หนึ่งใบดาบเริ่มกลางก็จะเป็น อาบาเมกตินก็ได้ครับ ครับพอแตกยอดก็อย่าลืมฉีดยานะครับรักษานะครับยาก็ใส่ตามกำหนดนะครับจะใส่ยาเยอะเพราะว่าใส่ยาเยอะบางทีไปไม่ใบไหม้ยอดใบไหม้เราก็อาจจะไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะครับ สาเหตุมันก็มีหลายอย่างนะครับที่จะ ทำให้ทุเรียน ปลายใบไหม้ปลายยอดไหม้นะครับอาจจะเป็นเพลี้ยที่เรามองไม่เห็นหรือว่าอาจจะเป็นเราที่ใส่ยามากเกินไปใส่อาหารมากเกินไปก็สาเหตุให้ทำให้ยอดไหม้ปลายไหม้ได้ใบไหม้ได้นะครับเราก็อาจจะวิเคราะห์ยากนะครับถ้าใส่หลายๆอย่างเพราะฉะนั้นผมก็จึงใช้อย่างเดียวนะครับใช้อย่างเดียวอะบาเมกตินอย่างเดียวเลย ถ้าเขาเป็นอะไรมาเราก็จะรู้นะครับว่าเป็นเพราะยาเท่านั้นนะครับ และฉีดก็ควรฉีดตอนเย็นนะครับฉีดตอนเย็นประมาณสัก พบค่ำนะครับฉีดตอนเย็นช่วงหมดแสงแดดแล้วนะครับก็จะเพื่อจะให้เขาได้ดูดซับก่อนที่จะเจอแดดวันต่อไปที่แรงๆนะครับผมเคยฉีดนะครับ ช่วงเช้าทีนึงผมไม่มีเวลาลองฉีดช่วงเช้าดูทีนึงนะครับพอฉีดเข้าไปประมาณสัก สี่โมงเช้าแดดแรงๆนี่ใบเหี่ยวหมดเลยนะครับใบนี่ห่อแบบ โอ้โหเห็นแล้วเขาแล้วน่าสงสารเป็นอย่างมากนะครับเราเราทำอะไรผิดพลาดให้เขาแต่ละครั้งเนี่ย เป็นการ เราเสียใจเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าเอาคืนไม่ได้นะครับ ใส่ยาเกินแล้วก็ฉีดยาแรงเกินแล้วฉีดผิดเวลาอย่างนี้นะครับก็จะทำให้เขาเสียหายได้นะครับ เพราะถ้าเราทำไปแล้วเนี่ยฉีดลงไปแล้วเนี่ยไม่สามารถจะเอาอะไรคืนได้เลยนะครับนอกจากเดินเอาน้ำลดให้เขานะครับเอาน้ำใส่บัวแล้วก็ลดทั่วโคนทั่วต้นเลยนะเพื่อจะบรรเทาเรื่องยาลงไปนะครับครับ ผมก็เคยทำพลาดมาแล้วนะครับเพื่อนๆครับ ถ้าอย่างนี้ก็ฉีดอะบาเมกตินนะครับอย่าใส่เกินที่เขากำหนดนะครับยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรหรือใส่น้อยกว่านั้นก็ได้นะครับสิบห้าซีซีก็ได้นะครับ หรือจะเป็นคิงพัดปลอดภัยนะครับปลอดภัยผมจะเน้นไปที่การปลอดภัยนะครับเพราะผมก็เดินยอดมาหลายครั้งแล้วก็เคยฉีดผิดพลาดมาหลายครั้งนะครับต่อไปนี้ก็จะเน้นเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักเลยนะครับเพราะว่าจะได้ ไม่ทำให้เราเสียใจไม่ทำให้เราเสียดายนะครับที่ยอดเขาจะได้เจริญเติบโตก็จะหยุดจะหยุดชะงักไปการเจริญเติบโตไปนั่นเองนะครับ ครับคลิปนี้นำหมอนทองนะครับมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับการเดินยอดของหมอนทองแบบอลังการนะครับนี่ครับสวยงามมากนะครับ วิธีฉีดยาแล้วก็ใส่ ปุ๋ยหรือฮอร์โมนให้น้อยๆนะครับผมเองก็ไม่ใส่นะครับก็ ถือเอาเป็นความปลอดภัยไว้ก่อนส่วนใหญ่ผมจะใส่ทางดินนะครับนี่ก็ใส่ทางดินไปแล้วนะครับตอนนี้ตอนที่เห็นยอดเขาปิ่มๆนี่ผมก็ใส่ทางดินไปแล้วนะครับปุ๋ยก็เป็น ชุดนี้เป็น อินทรีย์พันธุ์นะครับเคมีอินทรีย์พันธุ์แล้วก็ เป็นเคมีบวกอินทรีย์เคมีพันธุ์นะครับ ก็ใช้ขนาดนี้ก็ใช้ไปสองกำมือนะครับหว่านรอบต้นตอนที่เขาปิ่มๆยอดนะครับพอปิ่มๆยอดนี่ก็หว่านไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ไม่ให้ปุ๋ยอะไรนะครับจนกว่าใบจะเข้าสีเพสลาดและเข้าสีจึงจะอาจจะเป็นสูตรสิบห้า สิบห้านะครับสลับกันไปนะครับ ครับเพื่อนๆครับคลิปนี้ก็มา ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเพื่อเป็นแนวทางหรือเป็น อุทาหรณ์จะได้ไม่พลาดนะครับจะได้ไม่เสียยอดงามๆอย่างนี้นะครับ ครับวันนี้สวนสะสมนะครับ ที่ปากช่องนครราชสีมานะครับขอบคุณทุกท่านที่ดู YouTube นะครับที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ